สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับเรามีภารกิจพิเศษ แบบว่าแทรกภารกิจอื่นมาหมดเลยนะพี่ต้นนั่นก็คือการตามหาตัวคาบีบาร่านะครับพี่ต้นเรียกว่าอะไรนะ
กะปิ ผมชอบเรียกกะปิปลาร้า
นั่นจะมาทำการค้นหานะครับว่าในจังหวัดขอนแก่นของเราเนี่ยมีคาปิบาร่าอยู่ไหมนะครับถ้างั้นไม่ต้องรอช้าครับ ไปดูนะครับก่อนอื่นที่จะเข้าไปดูชมคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยแล้วกันครับโอเคสาม สอง หนึ่งไป ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ หาที่อยู่ของเจ้าคาปิบาร่าในขอนแก่นได้แล้วนะครับตอนนี้เราห่างกับน้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะก็ภายในประมาณสามนาทีนะเราจะถึงน้องนะรู้สึกตื่นเต้นไหมพี่โต
ตื่นเต้นมาก
ดูแต่ในคลิปวิดีโอมาตั้งนานดูใน TikTok มาตั้งนานถ้าเจอตัวจริงพี่โตจะรู้สึกยังไง
ตื่นเต้น
ที่สุดในโลก
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเจอหน้ากันครั้งแรกของพี่โตกับเจ้ากะปิปลาร้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับป้าย ถึงแล้วนะเพื่อนๆนะป้ายเมื่อกี้นะ ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นพี่โตตื่นเต้นมาก และนี่ก็คือ ที่อยู่ของคาปิบาร่าเจอแล้ว โอ้ my god มันคืออะไรที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ขอนแก่น เอ Exotic Pet
ขอนแก่น
เอาครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงแล้วใช่ไหมพี่โต้
ถึงแล้ว
ถึงแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงไม่อยากอยากกินโคขุนปิ้งย่างขอนแก่นเอ็กโซติกแพดแพดนะครับ นี่ที่ของเขาอยู่ตรงนี้ป้าเดี๋ยวเราไปดูกันน้องตัวจริงๆจะตัวใหญ่ขนาดไหนอยากรู้เหมือนกัน
ใช่ ตอนตอนอยู่ในคลิปตัว ตัวแบบ เกือบจะท่วมกล้องนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกัน มาแล้วครับเราเข้ามาที่ ตรงนี้แล้วครั้งแรกก็เจอนกแก้วเลยเพื่อนๆครับ นี่คืออะไรพังพร นี่คือพังพร น้องพังพรนะเนี่ยพี่โต ยังไม่เจอพระเอกนะเนี่ยเออ เอ้ย
ตัวนี้ตัวอะไร
นี่นกแก้ว
เนี่ยตัวเนี้ย
พี่โตแล้วนี่ตัวอะไรพี่โต
หมา
เอา เอาเหรอ เอา สวัสดีครับ อ๋อ ครับ
เหมือนเลย
และนี่ก็คือ นี่คืออะไรเนี่ย เอ้ย
เออคนสีเนี้ยแหละคาบิบาร่า
นะโอ้โห
คนสีคาบิบาร่าเลย
เอ้ยเอ้ยน้อง
เนี่ย
ตัวจริงเลยเหรอเนี่ยพี่โต
เออเจอแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม เอาหัวเราะอะไรพี่โต้อีกไหม
คาปิบาร่าอีกแล้ว อันนี้ตัวเริ่มโต
ไหนดูสิ อร่อยไหม อร่อยไหม
อะไร
อร่อยไหม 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 สวัสดีครับ นี่น้องดูน้องน้องนะน้องนอนอยู่ในนี้ ไปดูข้างในกันดีกว่าปะ
ข้างในคนละร้อย น้องหนุ่มกับพี่โตได้คนละอันไปอ่ะไป
เราต้องเข้าไปด้านในระวังคาปิบาร่าลิงตะกร้านะครับ แล้วก็อย่าไปยืนหลังม้าเดี๋ยวม้าจะดีดนะ
อย่าไปอยู่หลังม้านะพี่โต้นะ
อยู่หลังม้าคืออะไร
หมามันจะดีดพี่โต้สิไปดูสิ เดี๋ยวไปยืนอยู่หลังม้านะ เฮ้ยมันนอนทำอะไรวะ อะไรวะเนี่ย พี่โต้เดี๋ยวอย่าไว้ต่ำนะไว้สูงๆนะอันนี้นะเพื่อนๆเจอแล้วสองตัว ดูสิเนี่ยจับได้ไหมเนี่ย
น้องน่ารักมาก
น้องน่ารักมากตัวจริงเหมือนม้าเหมือน อะไรไม่รู้
หนูยักษ์หนูยักษ์
นอนหลับอยู่ ไปเราไปเดินต่อเราไปต่อ
หนูยักษ์ ฮะฮะอยู่นั่น
เฮ้ย
กลางสนามเลย
เหรอ อุ้ย ตัวนี้เป็นกรงนกนะครับเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเดินไปรอบๆดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเอาอะไรเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาก่อนเดินหาคาปิบาร่าตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นตัวจริงหรือตัวปลอม
ตัวจริง
เอาเดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อนๆไป เดี๋ยวดูเฮ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้มีแค่คาปิบาร่านะนี่ นกยุงนี่เห็นไหม
นกยุงหมูป่าหมูอะไรหมูก็กินนะ
นี่ เดี๋ยวนั่งดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่นกยุงตัวจริง เฮ้ย ไม่กลัวเราเลยอะ
อีกแล้วอีกแล้วป้าเจออีกสองตัว
เอาดิ ไหน
สองตัว
อ่าโอเค นี่นี่ไปเราเดินไปต่อ คาปิบาร่า เด็กนาย เดี๋ยวเพิ่งหนีเราไปไหนสิ คาปิบาร่า <laughs> เดี๋ยวเพิ่งหนีไปไหนสิ
ป้า
เฮ้ยลองอย่าไปใกล้หลังม้าอย่างเดียวพี่โต้มีกวางด้วย เฮ้ย คาปิบาร่า เดี๋ยวก่อน จับได้ไหมเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เขาบอกให้ถือสูงๆพี่โต้ดูมันเดินดิ คาปิบาร่า นี่แกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
เป็น
จับได้ไหมอะพี่โต้ เฮ้ย เดี๋ยว นี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้กินนะ อันนี้อันนี้นี่ นี่คาปิบาร่าอะ
ตูดน้องเหมือนมะพร้าวเลยอ่ะ
กินไหมโอ้โห จับหัวได้ไหมอ่ะเฮ้ยจับได้ด้วยพี่โต้
ตูดตูดคาปิบาร่าเหมือนมะพร้าวเลยนะ
พี่โต้พี่โต้ให้เขากินหน่อยเร็วๆนี่
เนี่ย อันไหนอ่ะป้า
อันนี้แหละตัวไหนก็ได้มาเร็วๆเดี๋ยวพี่โต้มาลูบหัวมันเร็วๆเอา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 นั่งลงนั่งลง
เอา
ยังกินไม่อิ่ม
ว่าไงว่าไง ว่าไงคาปิบาร่า
คาปิบาร่าว่าไง
ว่าไง ว่าไง ฮัลโหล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  ฮัลโหล นายมองอยู่หรือเปล่า
เอ้ยนายเป็นตัวอะไรกันแน่เรามาหาเธอนะเนี่ย
มันหนูยักษ์แต่แต่ตูดมันเหมือนมะพร้าวเลย
โอ้ย อ่ะพี่ต้องไปหาตัวอื่นก่อนก็ได้ ตัวนี้ไม่กินระวังมีตัวหนึ่งจุ่มน้ำนี่เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า
เอา
พี่ต้นมานี่พี่ต้นมานี่
เอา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 
พี่ต้นเดินไปเดินไปใกล้ๆคาปิบาร่าพี่ต้นมาหาแล้ว
คาปิบาร่า
กินพี่ต้นลูบ อ่ะพี่ต้นลูบหัว ลูบหัวไม่เป็นไรเขาไม่กัด
ตูด ตูดน้องคาปิบาร่าเหมือนมะพร้าว
นี่เขาจับหน่อยอุ้ยขนแข็งจังเลย นี่เป็นหนูตัวแรกที่ป้าหนุ่มไม่กลัวนะเนี่ย
ใช่
พี่โต้ว่าไง พี่โต้มาดูก่อนว่ายังไงเรารู้จักกันหรือเปล่า ฉัน
ตูดคาปิบาร่า
คาปิบาร่าอะ กินหน่อย
เดี๋ยวพี่โจ้เอาไปให้ไอ้เจ้า
อ๋อ อ๋อ เก่งอ่ะ นายกินเก่งมากเลยนะ เก่งมากเลยนะ
ระวังเป็ดนะ
เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงอะไรแบบว่าเด็กมา ฉัน ฉันขอดูหน่อย เอายื่นมาให้มัน หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นสำหรับแกคาปิบาร่า
เอ้ยตัวจริงเสียงจริงเจอกันแล้ว
ตัวจริงเสียง
มันร้อนเหรอเขาจับหน่อยได้ไหมอ่ะร้อนหรือไง เออ
อ่ะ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 
หาพี่โต้จับหน่อย
ภาพนี้คุณคุณเหรอ ภาพนี้คุณคุณเหมือนมันเอาส้มไปอยู่บนหัว
เหรอ
นั่งนั่ง
มาเร็วมาเร็วรู้จักเราไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
ไม่เอาฉันหิวอิ่มแล้วฉันจะมาแช่น้ำ ฉันมาหาเพื่อนของฉัน เพื่อนว่าไงกินเก่งแล้วเราอ่ะ ขอแช่น้ำหน่อยได้ปะ หลบให้กูหน่อยเด้ ไม่ได้
เอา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 
เอ้าตัวที่สามก็มาเหมือนกันเพื่อนๆนี่แหละตัวคาปิบาร่าเดินเดินเหมือนบ้านเลยอ่ะพี่โต้หลบให้กูหน่อยนี่กูแช่น้ำแล้วกูร้อนพี่โต้ดูดิ เช่นน้ำดีกว่าเบื่อเด็กมันจับหัวกู เอาไปเพื่อนๆไปดูต่อนี่อ่ะตัวนี้ยังไม่ได้กินนะเนี่ย อ่าพี่โตให้หน่อย น้องคนนี้ยังไม่ได้กินเลย
สวัสดี เลยฮะ เฮ้ยมัน เต้าเผลอให้สองอัน
ไม่เป็นไร น้ำหมูกินไหมเนี่ยอ่ะ กินไหมอ่ะ
เดี๋ยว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 เป็ด เป็ดเหรอ
อ่ะเพื่อนๆและที่นี่ก็ไม่ใช่มีแค่คาปิบาร่านะครับ
คนอื่นยังไม่ใส่กันเลย
นี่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 เห็นไหมข้างหลังป้านุ่มมีอะไรเห็นไหม เดี๋ยวเราไปหากวางแล้วกัน ไป มานี่พี่โต้กวางอยู่นี่ มาเร็วเร็วเร็วเพื่อนมีน้องกระต่ายด้วยนะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดคุณเป็ดแจ้งเอาอะไรนะ
น้องกระต่ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย นะ น้องกระต่ายอยากกินผักไหมอะ อยากกินไหมนี่น้องกระต่ายมา กินไหม เอ้ยให้รูปหน่อยได้ไหม น้องกระต่ายให้จับอยู่พี่โต้ น้องกระต่ายให้จับอยู่
กระต่ายกินอะไรอ่ะ
กระต่ายกินอะไร ไม่กินของเรา นี่เมียแคส นี่คือตัวเมียแคสอยู่ใน หนังเรื่องการ์ตูนเรื่องมาดากัสการ์นะครับตัวนี้ดื้อมาก
จ้า
นี่
ตุมตะบินตุมตุมตะบิน
เฮ้ยเฮ้ยบางตัวหลับหลับหรือตายอ่ะ
รับ
อ๋อหลับหลับหลับ
เรา
อืมตัวนี้มองเราบ่อยอ่ะ เราจะให้อาหารแก อ่ะเอา ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้เป็ดนี่
เฮ้ยไอตัวนี้มันตัวเมียแค่ไอตัวตัวกระต่ายปะเนี่ย นี่ตัวอะไรเพื่อนๆ เหมือนหนูเหมือนกระต่ายเหมือน
กระต่าย
อะไรเลยอ่ะเดี๋ยวเอาให้กวางหน่อยนะ นี่กวางเราอยู่ใกล้ๆเลย อันนี้กวางกวาง อ่ะกวางกวางหน่อยเร็ว กวางหน่อยเร็ว กวางหน่อยกวางหน่อย กวางกินไหมกินไหมอยากตีกันนะ
ผมขอเจอฟันคาปิบาร่าด้วยสิ
อ่ะกิน
ทำอะไร คาปิบาร่า เดือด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  งำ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  ไอ้บ้า
พี่ต้องหันหน้ามาดิ เอายื่นให้มันดิกันนะ ยื่นอีกตัวหนึ่งก็ได้
เจ๊
หันหน้ามา
ยอมให้เห็นฟันมันหรือเปล่า
หันหน้ามา พี่ต้องหันหน้ามา
ป้าหนุ่มอยากเห็นฟันมันหรือเปล่า
เอออยากอยากเห็นอยู่อุ้ยพี่ตัวพนมตกใจ
สวัสดีครับ ฟันมันโคตรใหญ่เลย
ฟันมันใหญ่เหมือนของพี่โตพี่โตอย่าเสียงดังสิ นี่มาตั้งไกลแล้วเนี่ยมาเจอเธอวะเนี่ย
คาบิบาร่า ทั้งสอง
ขอจับน้อย
ใครได้อะเนี่ย
กินเก่งกินเก่ง
ทำไมไอ้ตัวใหญ่นี่มันกินเก่ง
ดูรอบๆนะเพื่อนๆนะ อ่ะดูดูดูนี่นี่เป็นอย่างนี้นะเหมือน
หมาน่ะ
เหมือนสวนสัตว์นะครับแต่ว่าไม่ใช่มันเป็นร้านอาหารนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นมุกก่อนมีหรือหมาน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ มีหรือหมา
เฮ้ย อันนี้ตัวอะไร
มีหรือหมา
เราไปดูก่อนเฮ้ยนั่งประชุมกับใครเนี่ย นายนาย นาย นี่คือตัวอะไรเนี่ย
ขโมยขโมยขโมย
เฟอร์เรต เฮ้ยตัวอะไร
รู้ไหม
พี่โต้ดูดิมันเหมือนแมวก็ไม่ใช่แมวหมาก็ไม่ใช่หมาหมีก็ไม่ใช่หมี
หมูก็ไม่ใช่หมู
มันคือตัวอะไรอ่ะ แต่ว่าคาปิบาร่าสองตัวเรานี่ ยังแช่น้ำอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ ตัวอะไรกระต่ายวันนี้จิงโจ้ขาวพี่โต้
จิงโจ้
จิงโจ้ขาว
ปะนอม
นี่พี่โต้อันนี้อีกคืออีกที่หนึ่งนะครับ
มากับมาแค่มันก็มีคำเดียวกัน
นี่มันคือที่อะไรไม่รู้นะ
ทำไมเดินหานี้ง่ะ
อันนี้คืออะไรพี่โต้ ห้ามนำตะกร้าเข้าไป มีแมวด้วย แมวพี่โต้ นี่แมวนี่แมว นี่กระต่าย
กระต่ายทำไมมันซ้ำ
กระต่ายอันนี้อันนี้ โอ้โหเพียบเลย หน้าตาเพียบเลยครับ รอกินอาหารกับเราครับเพื่อนๆกินไหม กินไหม กินไหม
เอาปัด
นี่ฉันไปดีกว่า ไปไปเอาไปให้คาบิบาร่าให้พี่ตัวมา มาทางนี้มา
เราจะกลับแล้วเหรอ
ไม่ก็จะพาเดินอีกรอบหนึ่งไงมีมีกวางอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวก็มีนะครับ อืม อืมอยู่นี่อยู่นี่เห็นไหม ป้าเดี๋ยวเราไปดูอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน พี่โต้ แพะแพะ ไปหาแพะไหม หมาไม่มีใครกล้ายุ่งเลยอ่ะเขาบอกว่าห้าม ห้ามใกล้หมานะหมาถีบนะเพื่อนๆนะแต่พี่โต้นี่มุ่งมาหาคาบิบาร่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหาจิงโจ้
ปากว่า
หมาจิงโจ้นี่จิงโจ้นี่ อ่ะจิงโจ้จิงโจ้
โต
จิงโจ้จิงโจ้ จิงโจ้กินไหม เอ้ย พี่โต้ เอ้ยอ่ะ
อันนี้ไหม คุณแค่
มันยังจับอยู่ โอ้โห กินแบบเท่เลยให้ถ่ายแบบใกล้เลยดูดิ
เงียบตีนี่
โอ้โห อุ๊ยอุ๊ย ขอถ่ายใกล้ๆเลยนะ นี่นะว่านายดังมากเหรอ
เยอะเยอะเยอะ
อันนี้อ่ะ
ทุกคนอยากถ่ายฟันคาบิบาร่าไหม
ไหนขอดูหน่อยโอ้โหตัวแท้เลยนะครับ
ถ่ายเอกสาร
เก่งมากเก่งมากฉันอยากจับนายมานานแล้วเก่งมากเก่งมาก
มันอยู่ในน้ำผม
อ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตยังไม่ได้
เอาไปเอาตัวนู้นพี่ต้องเอาตัวนู้น
ตัวนะ อ๋อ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 นี่ไง
ไปแกล้งน้อง
น้องก็เอาของไว้บนหัวก็ได้นี่
อ่า
แม้กระทั่ง
เอ้ยฟันน้องหน้าเหมือนพี่โต้เลย พี่โต้ไปนั่งใกล้ๆเขาหน่อยเด้
ฟันผม
พี่โต้นั่งใกล้ๆเขาดิ
ฟันผม
นั่งใกล้ๆเขาหน่อยนั่งใกล้ๆนั่ง
อะไร
นั่งใกล้ๆใกล้ๆเลยเอาหน้าใกล้ๆกันเลย
มันเหมือนตรงไหนอะ
ไหนดูสิ อ่ะ นี่ นี่มีความสุขหรือมีความเศร้าอะไรไหมเนี่ย พี่โต้เอาให้เขาได้ดิ
เบอร์กิเบอร์
อะไรเป็นไร
ไม่นี่มีอะไร
ครับ
ใส่ตะกร้าให้พี่โตหน่อย
อ่าฮะ
นี่
เอาพี่โต้เปลี่ยนเอาตะกร้าตัวนี้ไปเลย โอ้โห
ตัวไหนนะ
นี่น่ารักน่ารักเป็นหนูตัวแรกที่ฉันไม่กลัวแก
เดี๋ยวพี่โตจะไปหาตัว big big size big ก๊อกก๊อกก๊อกเลย นี่
พี่โต้น้องยังไม่อิ่มเลยพี่โต้มาป้อนให้อิ่มเร็วๆ
อันนั้นของพี่โตเอง อี
เหมือนหมาเลยพี่โต้
ไม่ไม่กินนะ ไม่ไม่กินนะ
พี่โต้ตัวนั้นมันพุ่งมาหาพี่โต้แล้ว
มัน
อ่ะเอาให้น้อง โอ้ยคิดถึงเห็นฉันในวิดีโอเหรอฉันอยากกินอีกพี่โต้มันตามพี่โต้แล้วมองดิ เงา
เห็นฟ้าแล้ว
เงา
วิ่ง วิ่ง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 อยู่ตรงนี้
มันไม่อุ้ยมันรู้รู้จักภาษาคนด้วยพี่โต้
ยำยำยำ
มันไม่น่ากินมันก็รู้นะ
ยำยำ
เอาปล่อยมันปล่อยให้มัน
ยำ
เดี๋ยวมันกัดมือนะอย่าไปใกล้นะ ไปพอแล้วไป
เสียมันมีแต่อันแห้งอ่ะ อันแห้งเอาเอาให้นะนะ
อ่า อ่านั่ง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 ลงใกล้ๆมัน นั่งลงใกล้ๆมันหันหน้ามาทางนี้ โอ้โหทำหน้าเหมือนคาปิบาร่าเนี่ยครับเนี่ย หันมา
ไม่เหมือนอ่ะ
เอา
ไม่เคยเหมือน
โอเค นี่นะครับนี่ก็เป็นที่สถานที่ที่เราใครอยากมาชมคาปิบาร่าก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่อยู่ที่ขอนแก่นนะครับผมในชื่อเราจะปักให้แล้วก็พิกัดเราก็จะปักให้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้
Goodbye.
สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายคาปิบาร่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
สวัสดี
ไปแล้วกลัว ว้า